ตึ๊ดโอเคครับผมก็สวัสดีด้วยนะครับผมโยผมริเฟอร์นะ อ่า เดี๋ยววันนี้จะมาสอน อ่า สอนทำขายสำหรับผมนะ อ่า ขั้นแรกจะมีให้ อ่านตามไปครับผม เดี๋ยวจะในแชทกลุ่มจะมีให้อยู่แล้ว อ่า แล้วก็กดก๊อปลิงก์มา ลิงก์นี้ก็กดเข้าไปได้เลยนะ เอามาวางใน Google เอาเป็นว่า อ่า มันจะมีให้สองลิงก์นะ ลิงก์บนกับลิงก์ล่าง อ่า ลิงก์บนปุ๊บ กดเข้ามาที่ลิงก์บน กดเสร็จปุ๊บมันจะเด้งอันนี้ขึ้นมา ตอนแรกมันยังไม่มีอะไรเลยเนาะ แล้วก็กดสร้างแอป อ่า กดสร้างแอปครับผม แป๊บนึงนะ อ่ะ แล้วก็มาเลือกอันที่สามนะ การใช้งานแบบเชื่อมต่อระหว่างแอปอะไรเนี่ย อ่า กดดำเนินดำเนินการไปครับผม อ่า เมลเป็นอะไรก็ได้เนาะ อ่า สมมุติว่าผมเป็น บี เอ็น แล้วกัน แล้วก็ at gmail จุด com ตั้งเป็นอะไรก็ได้นะผม อ่า ตรงนี้ก็ปล่อยมัน ส่วนตรงนี้เป็นชื่อ เนี่ย ตอนแรกของผมเป็น test token อ่า แต่ของผมเป็นอันนี้แล้วกัน ตั้งชื่อเป็นอีกแบบหนึ่ง T E T E เอ้า T E S T test T O K E N test token สอง หรือเป็นชื่ออะไรก็ได้นะ เนี่ย แต่ผมจะตั้งเป็นอย่างนี้แล้วกัน แล้วแต่คนจะชอบเลย บางคนก็ใส่หนึ่งใส่สองอะไรไปก็ได้เนาะ อ่ะ ขึ้นนี้ก็ เดี๋ยวรอกดยืนยันที่ไม่ใช่บอทไม่ใช่อะไรอะ รถแทรกเตอร์เหรอ อ่ะ สองอันนี้มั้ง มีไหนวะ อันนี้เปล่า อ่ะ ให้มันติ๊กถูกนี้แล้วกดส่งเลย อืมว่าเสร็จแล้วครับผมได้อันนี้ละ อ่า แล้วก็มาดูที่ตรงนี้กดแอปของฉัน ปึ๊บ อ่า เราก็จะได้อันแรกกันต่อไป อ่า แล้วเราก็มากดไอ้ตรงนี้สามจุดตรงนี้ก็ได้ หรืออันไหนก็ได้เนี่ย ที่ผมสร้างมาแล้วมีหลายอันเนาะ นี่ที่ผมสร้างไว้อันใหม่ล่าสุดก็คือ test token สอง กดที่สามจุดตรงนี้ กดสร้างแอปทดสอบ กด confirm ไหมครับผม อ่า test token สองขีด test หนึ่ง อ่า กด confirm ไป กดติ๊ก บันได กดส่งไป โอเค เรียบร้อยครับผม อันนี้ก็คือ รอมันโหลดเสร็จแล้วเนาะแล้วก็กดแอปของฉันเหมือนเดิม อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้ว ได้หนึ่งโทเค็นละ ได้มาหนึ่งตัวละ อ่ากดตรงนี้ต่อ กดสร้างแอปทดสอบ กด confirm กดไปเรื่อยๆเลยเนาะ ชื่อไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้ กดไปเรื่อยๆเลย อ่า หัวก๊อกน้ำดับเพลิง กดส่งไป มีสองอันละ อ่า อันนี้ก็คือเราทำได้สองอันแล้วเนาะ กดแอปของฉัน สมมุติว่าเราทำไปเรื่อยๆเลย เนี่ยทำไปเรื่อยๆ กดสร้างแอปทดสอบไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะตันประมาณ อ่า หกถึงสิบหกอะไรประมาณนี้เนาะ แล้วก็พอเสร็จปุ๊บพอเราทำจนพอใจละ แล้วก็มาที่เว็บรับโทเค็นอันที่สอง กด copy เอามาวาง นี่ อันนี้ก็คือ นี่เห็นป่ะ นี่ test token สอง อ่าอ่ากดผิด นี่ test token สองที่เราตั้งชื่อมา แล้วก็ ก็คือตัวนี้เอาก็คือตัวนี้ ส่วนไอ้ test หนึ่ง test สองเนี่ย test token สองขีด test สอง test หนึ่งเนี่ย ก็คือตัวนี้ อ่า เห็นป่ะ แต่เวลาเราจะเอามา ยังไงเราก็ อ่ากดก๊อปตรงเนี้ย เห็นป่ะสีเขียวเนี่ย อ่ากดก๊อปมา สร้าง อ่า สร้าง Notepad มาแล้วกัน อ่า สร้าง Notepad มาหนึ่งอัน แล้วก็ก๊อปอันนี้มา กด copy คัดลอกเนี่ยเอามาวาง กด enter หนึ่งทีครับผม ก็ก๊อปอันต่อไป เอามาวาง กด enter ต่อไป ก๊อปไปเรื่อยๆนะ จนกว่า จนกว่ามันจะหมด โอเค แล้วก็อันนี้หนึ่งอัน ผมให้ ไอผมให้หนึ่งบาทนะครับผม ยิ่งทำได้เยอะ ยิ่งสมมุติทำได้ร้อยอันอย่างเงี้ย ก็ได้หนึ่งร้อยบาท แค่กด กดแค่นี้มาฟรีๆ เสร็จปุ๊บกด save กดตรงนี้นะ กด save ปุ๊บ แล้วก็ อ่า ไปเอาอันไอตรงเนี้ย ส่งมาให้ผม ไอที่เรา save ไปก็คือตัวนี้ เนี่ย แล้วก็ลากอันเนี้ยเข้าส่งมาในเฟซผมแค่นี้พอ แล้วก็ได้จำนวนเท่าไหร่เดี๋ยวผมไปนับเอา หรือไม่ก็บอกผมก็ได้ แล้วก็รับเงินเลยครับผม แค่นี้ชิวๆ ใครไม่เข้าใจก็กดย้อนคลิปดูนะ ถ้าจะสร้างอันนี้ก็ กดที่สร้างแอป สร้างแอปเสร็จก็ มากดสร้างแอปทดสอบ แล้วก็จะแยกเป็น partition แยกมาหลายๆอันอย่างเงี้ย แล้วก็เข้ามาอีกลิงก์นึงก็มาก๊อปอันนี้ แค่นี้พอ